ในพระวิหารของวัดบ้านเด่นนะครับมีพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ใครเคยสวดคาถาชินบัญชร แล้วมีพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมีพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เนี่ยเนี่ยยืนอยู่เบื้อง ซ้ายมือของผม เพราะฉะนั้นใครมาวัดบ้านเด่นก็เหมือนได้ไหว้พระพุทธเจ้าอีกยี่สิบแปดพระองค์โอ้โหศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพระคุตมีพระอุปคุตนำนะฮะ สาธุขอบารมีที่ข้าพเจ้าได้มาสักการะวันทานและทำบุญที่วัดบ้านเด่นข้าพเจ้าขออนุโมทนาในบุญแห่งพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นี้ที่ได้สะสมบารมีจงเป็นพุทธเจ้าสาธุขอบารมีของพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์จงคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าบิดามารดาครูบาอาจารย์บริวารบริษัทตลอดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้ด้วยทุกประการให้มีความสุขความเจริญพ้นทุกโศกภัยสาธุ อย่าลืมนะครับนี่คือเป็นมงคลอีกประการหนึ่งขอให้มงคลนี้คุ้มตัวคุ้มครองตัวของท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยทุกประการสาธุ สวัสดีครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมมาถ่ายทำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดในราศีพฤษภณวัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งที่ ปวงชนชาวไทยควรมากราบไหว้สักการะบูชาในช่วงต้นปีนี้ เพื่อเป็นมหามงคลบุญราศีให้เกิดความสุขความเจริญร่ำรวยมีโชคลาภโดยเฉพาะคุณที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเหตุเพศภัยเจอคราวเคราะห์มีคราวเคราะห์ที่มีเหตุเพศภัยที่มีผลต่อดวงชะตาเรื่องราวของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับปีนี้ชาวราศีพฤษภจะหมดเคราะห์โพยภัยสร้างบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่จะหนุนนำดวงชะตาให้ประสบความสุขความเจริญมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวหมดทุกโศกโพยภัยที่ได้เคยมีอยู่แต่เก่าก่อนตลอดจนสร้างบุญ วาสนาถ่ายถอนเคราะห์และกรรมหนุนนำดวงชะตาให้ประสบความสุขความเจริญตลอดทั้งปีฟันธงครับ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน น้องๆหนูๆที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนและเกิดราศีพฤษภ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเบื่อเซ็งเซ็งทั้งครูบาอาจารย์ทั้งวิชาที่เรียนรวมถึงอาจจะมีปัญหาจากอุทกภัยทำให้เรียนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีปัญหาทำให้การเรียนการสอบเนี่ยมีอุปสรรครวมถึงไม่มีสมาธิ ไม่มีสติขาดปัญญามึนตึงเกิดอาการเหมือนจะเรียนจะสอบไม่ประสบความสำเร็จสมปรารถนาอย่าหมดกำลังใจปีนี้ยังมีโอกาสดีสำหรับคุณที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนน้องๆหนูๆที่จะสอบเข้าเรียนต่อทำรายงานทำวิทยานิพนธ์หรือทำภาคนิพนธ์ปีที่ผ่านมาไม่ผ่านปีนี้จะผ่านฟันธงครับโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงโอกาสที่ดีในการเรียนการสอบสอบชิงทุนสอบเข้าเรียนต่อสอบเข้าศึกษาต่อจะมีข่าวดีจะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้และเข้าใจในเรื่องราวต่างๆที่ยากกลับเป็นง่ายที่ร้ายกลับเป็นดีครูบาอาจารย์ก็ให้กำลังใจจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดีช่วยสั่งสอนให้ความรู้ตลอดทั้งปีและชัดเจนประมาณเดือนพฤษภาถึงกันยายนฟันธงครับ เพราะนั้นชื่นใจได้สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภที่อยู่ในวัยเรียน ในเรื่องของการงานชาวราศีพฤษภ เห็นได้ชัดเจนว่าราศีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับชะตาเมืองชะตาเมืองอยู่ราศีเมษราศีพฤษภเป็นเรือนการเงิน เป็นเรือนการคลังของชะตาเมืองไม่ว่าบ้านเมืองจะมีเหตุเพศภัยอย่างไรก็ตามทีประเทศเราก็ยังมีกินมีใช้เรามีทรัพยากรที่สมบูรณ์เราอาจจะเกิดอัศจรรย์อะไรในดวงเมืองเพราะปีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนราศีพฤษภตั้งแต่พฤษภาและอยู่ไปจนถึงปีหน้าเดือนพฤษภาพฤหัสบดีแปลว่าประธานแห่งโชคลาภความสำเร็จการวิวัฒน์และพัฒนาการมีปัญญาที่จะก่อให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จรวมถึงท่านที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยหากทำบุญสร้างกุศลที่เคยทำที่เคยมีที่เคยเป็นอาจจะบุญสะสมไม่รู้จะเกิดในชาติไหนแต่ถ้าเกิดเป็นปีนี้ราศีพฤษภสร้างบุญสร้างกุศลและอธิษฐานในบุญนั้นเป็นสัจจะกริยาว่าขอให้บุญกุศลแห่งข้าพเจ้าในชาติภพที่ผ่านมาและบุญกุศลในชาตินี้ที่ได้ทำด้วยความตั้งใจและศรัทธาจะเกิดอัศจรรย์ว่าบุญนั้นจะสำเร็จทันตาทันใจในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้าแปลว่าท่านที่เกิดบุญท่านที่ทำบุญแล้วรอผลบุญที่จะเกิดขึ้นแล้วอยู่ในราศีอื่นอาจจะไม่ชัดเจนเท่าราศีพฤษภราศีพฤษภเกิดเลยเห็นเลยที่เรียกว่าบุญทันตาบุญทันใจนั่นเองครับเพราะฉะนั้นปีนี้ชาวราศีพฤษภต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลทั้งบุญอันเกิดจากการทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญสร้างเสนาสนะบริจาคบุญสร้างวัดเป็นค่าไฟฟ้าค่าสร้างเสนาสนะอย่างนี้เป็นมงคลครับถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะเกิดอัศจรรย์ทันตาทันใจในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ส่งผลต่อการงานโดยตรงของชาวราศีพฤษภว่า ชาวราศีพฤษภหลายคนตกงาน เปลี่ยนงานย้ายงานเซ็งในการงานเสียหายในการงาน มุมของความเสียหายมุมของความเซ็งมุมของความเบื่อนั้นยังปรากฏต่อเนื่องจากเมื่อสองปีที่ผ่านมาจนถึงเดี๋ยวนี้ หลายคนที่เกิดในราศีพฤษภป่วยใจเลิกป่วยใจจะมีมุมใหม่ๆที่จะได้งานใหม่จะประสบความสำเร็จในการงานจะมีโอกาสซื้อง่ายขายคล่อง แปลว่าชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ทำงานในสายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริการธุรกิจบันเทิงของกินของใช้ของสวยงามธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม หลายคนอยู่ในวงการบันเทิง วงการทางการเมืองหลายคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยีทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศปีนี้จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะหลายคนมีธุรกิจที่ค้างสต็อกออกมาขายไม่เคยได้ปีนี้จะเอาออกมาขายได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็แปลว่าชาวราศีพฤษภในปีนี้ใครเป็นลูกน้องลูกจ้างจะมีงานทำจะได้งานทำใครตกงานและมีโอกาสได้งานทำอย่าเลือกงานรับรองว่ามีงานทำตั้งแต่ต้นปีและถ้าเกิดว่าใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างตำแหน่งไม่เคยเลื่อน เงินเดือนไม่เคยขยับปีนี้จะมีโอกาสขยับทั้งตำแหน่งและเงินเดือนฟันธงครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่เดือนประมาณพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนใครที่เป็นข้าราชการก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายตำแหน่งโดยเฉพาะในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เกิดอัศจรรย์ตำแหน่งหน้าที่การงานจะเลื่อนอย่างฉับพลันแต่ท่านต้องสร้างบุญสร้างกุศลเพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรหนุนนำดวงชะตาแปลว่าต้องสร้างบุญบุญจึงจะนำพาถ้าบุญไม่สร้าง งานไม่ทำรอฟ้ารอฝนรอให้ตายก็ไม่เกิดผลดังนั้นปีนี้ชาวราศีพฤษภอย่าทิ้งการบุญการทานการกุศลเป็นมงคลเสริมดวงชะตาราศีบุญไม่ใช่แต่ตักบาตรไปในแต่ละวันบุญสร้างวัดบุญสร้างโรงเรียนบุญช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นบุญปฏิบัติธรรมเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบุญหนุนนำดวงชะตาท่านได้ตลอดทั้งปีครับเพราะฉะนั้นเองข้าราชการควรสร้างบุญสร้างกุศลและจะให้เป็นมหามงคลอุทิศบุญกุศลถวายเป็นพระกุศลแด่อดีตบุรพกษัตริย์กษัตรีวีรชนผู้กล้าพระสยามเทวาธิราชตลอดจนอุทิศบุญให้แก่เทวดารักษาตัวของคุณเอง ในเรื่องการงานที่เป็นนักธุรกิจใครประกอบธุรกรรมทำธุรกิจและอยู่ราศีนี้ให้รู้เลยว่าจะเป็นปีแห่งการก่อร่างสร้างตนปีแห่งการเริ่มต้นที่จะรวยฟันธงครับ แปลว่านักธุรกิจหรือใครก็ตามทีที่คิดจะลาออกจากงานแล้วมาทำธุรกิจปีนี้เป็นปีที่จะมีโอกาสเริ่มต้นใครที่เคยเจ๊งสินค้าขายไม่ได้กู้เงินจากธนาคารมาลงทุนต่อไม่ได้ปีนี้สามารถ ที่จะประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญนะครับเรื่องราวของการเงินเมื่อการงานโดดเด่นประสบความสำเร็จชาวราศีพฤษภในปีนี้มีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวร่ำรวยได้เงินเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะคุณที่รู้จักน้อมนำสร้างบุญสร้างกุศลเป็นปีนี้เป็นปีอะไรครับปีนี้เป็นปีมะโรงปีงูใหญ่ปีพญานาคพญานาคเป็นเจ้าของสมบัติในแผ่นดินและในทั่วบาดาลพิภพเพราะนั้นแปลว่าใครอยากได้สมบัติของพญานาคคนนั้นต้องทำบุญกับพระพุทธศาสนาเพราะนาคนั้นศรัทธาในองค์พระสัมมาและศรัทธาในหลักธรรมแห่งองค์พระสัมมาแปลว่าใครที่รู้จักบูชาพญานาคทำบุญและอุทิศให้พญานาคราชนาคราชชื่นใจให้สมบัตินั้นกับการงานที่คุณได้มีอยู่พญานาคจะไม่ให้สมบัติแก่คนที่งอมืองอเท้าจะไม่ให้สมบัติแก่คนที่งกโลภจะให้สมบัติแก่คนที่ขยันตั้งใจทำงานแต่ยังไม่รวย แล้วทำบุญทำกุศลพญานาคจะบันดาลดลให้งานนั้นเกิดอัศจรรย์เงินทองไหลมาเทมาอย่างแปลกประหลาดนี่คือเรื่องราวที่เป็นมงคลครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินปีนี้ตลอดทั้งปีโดยภาพรวมเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมาโดยเฉพาะนะครับในช่วงต้นปีถึงพฤษภาผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมในช่วงปีนี้ตลอดทั้งปีเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภคือดาวพุธเนี่ยโคจรเดินหน้าถึงเก้าหรือสิบจังหวะนะครับ แปลว่ามีโอกาสของดาวการเงินเดินหน้าอย่างเสริฐรวดเร็วเสริฐแปลว่ารวดเร็วในภาษาโหราแปลว่ามีโอกาสได้เงินจากช่องทางต่างๆที่เกิดจากการคิดจากการวางแผนจากการปฏิบัติ อย่างฉับพลัน แปลว่าโอกาสนี้มี และที่สำคัญคือในช่วงประมาณวันที่สิบหกพฤษภาคมปีนี้ถึงยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าทับเรือนชะตาของชาวราศีพฤษภแปลว่าสมองจะปลอดโปร่งการค้าจะรุ่งโรจน์โชคลาภจะเกิดขึ้นบุญเก่าจะหนุนนำบุญใหม่จะสานต่อและพลังบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ไหว้ของมงคลที่ได้บูชาเป็นพลังเกื้อกูลคนเกิดราศีพฤษภในปีนี้ถ้างอมืองอเท้าอยู่ที่บ้านไม่เกิดอะไรเลยแต่ถ้าเกิดลุกขึ้นมาสู้หายป่วยใจแล้วไปไหว้พระทำบุญบุญเก่าหนุนนำบุญใหม่สานต่อพลังชีวิตเกื้อกูลเกิดอัศจรรย์เพราะพระหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาเล็งกับราหูเล็งกับราหูที่อยู่ในราศีพิจิกพฤหัสราหูคู่ค้าขายค้าขายดีซื้อง่ายขายคล่องตลอดทั้งปีอันนี้ฟันธง เพราะนั้นแปลว่าคุณที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยนอกจากมีดวงที่ดีแล้วต้องมีกำลังใจต้องมีความฝันต้องปรารถนาที่จะรวยต้องมีความทะเยอทะยานต้องลุกขึ้นสู้ต้องทำงานแล้วจึงจะเกิดอัศจรรย์เพราะฉะนั้นจงทำอย่างนี้เพื่อจะได้เป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตหลังจากเกิดเหตุเพศภัยคาใดแล้วคนไม่ป่วยใจจะเกิดอัศจรรย์เปลี่ยนแปลงโชคจะมีมาหลังจากเคราะห์ใหญ่จำไว้สำหรับเจาะลึกในรายละเอียดของดวงชะตาในแต่ละช่วงแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรติดตามหาหนังสือฟันธงดวงชะตาสิบสองราศีได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจะเจาะลึกเลยแต่ละเดือนแต่ละวันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเขียนไว้ตารางละเอียดอย่างครึ่งปีออกเล่มหนึ่งนะครับครึ่งปีแรกมีเล่มหนึ่งครึ่งปีหลังมีเล่มหนึ่งนะครับเพราะว่าลงรายละเอียดอย่างนี้คุณฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันแต่ให้เห็นภาพรวมๆเรื่องราวของการงานการเงินผ่านไปความรักและครอบครัว คุณที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ผมเคยพบเคยเจอเคยดูในตลอดระยะเวลายี่สิบเอ็ดปีในการเป็นโหรอาชีพเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า คนที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนเจ้าดนตรีเจ้าศิลปะมี Art of Love Art of Life มีศิลปะในการดำเนินชีวิตและที่สำคัญนะครับราหูยังเล็งดวงชะตาเนี่ยอย่าประมาท ราหูเล็งดวงชะตาตั้งแต่ปีที่แล้ววันที่ยี่สิบสี่พฤษภาจนถึงวันที่สิบธันวาปีนี้ประมาทไม่ได้ จะต้องทำอะไรด้วยสติด้วยการวางแผนด้วยการมีแผนคนที่จะรวยจริงๆไม่ใช่รวยจากการถูกหวยหรือเล่นการพนันคนที่จะรวยได้ต้องรวยจากการทำงานเท่านั้นเพราะมันเกิดขึ้นทุกวันเมื่อสำเร็จแล้วดอกผลจากการทำงานจะเกิดขึ้นเป็นประโยชน์สติผลความร่ำรวยจะเกิดขึ้นตลอดทุกวันทุกเดือนทุกปีนี่แหละครับคือรวยแท้รวยจริงและที่สำคัญต้องทำบุญต่อเพื่อเป็นบุญหนุนนำและที่สำคัญนะครับในเรื่องราวของความรักและครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญ ใครที่เกิดราศีพฤษภคู่แท้เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนิสัยผงผางตรงไปตรงมาเพราะราศีพฤษภมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ดาวคู่คือดาวอังคารอังคารแปลว่ากล้าได้กล้าเสียผงผางคุณที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยในปีนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่เลิกกับคนที่คบอยู่แปลว่าคนที่เคยคบมาก่อนหน้านี้และยังดำรงคงอยู่จนถึงปีนี้มีโอกาสแต่งงานสมหวังในความรักฟันธงครับ แปลว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่คู่นะครับราหูเล็งดวงชะตาเนี่ยถึงขนาดจบจากเลิกล้างหย่าพลัดพราก แปลว่าคู่เวรคู่กรรมและจบกัน แต่ถ้าเกิดยังอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ยังคบกันได้อยู่ ยังครองคู่ครองรักกันได้อยู่ลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างไม่เป็นอะไรแต่ว่ายังครองรักไม่ถึงขนาดเลิกกันบ้างก็ทำบุญด้วยกันบ้างก็ทะเลาะกันบ้างก็ทำงานด้วยกันเป็นธรรมดาของคนเราสามารถที่จะผ่านพ้นแล้วสมหวังดังปรารถนาจะเป็นปีแห่งการเกื้อกูลแปลว่าอะไรใครที่มีครอบครัวมาแล้วและยังลงดำรงคงสภาพความมีครอบครัวอยู่ไม่แตกหัก ไม่เลิกลาก็สามารถจะเป็นกำลังใจเป็นหูเป็นตาเกื้อกูลเป็นทั้งกำลังกายทั้งกำลังใจในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีฟันธงครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นโสด ก็ต้องดูคนที่เข้ามาให้ดี นะครับคู่ที่เข้ามาจะต้องช่วยในเรื่องของการงานเป็นทั้งกำลังใจช่วยทั้งแรงกายแรงสมองและเป็นทั้งคู่ช่วยเสริมดวงแปลว่าเมื่อเขาเข้ามาแล้วงานดีขึ้นประสบความสำเร็จเงินดีขึ้นอันนี้ใช่คู่แท้แต่ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็มาขี้หึงขี้หวงสร้างปัญหานะครับไถเงินอันนี้ไม่ใช่คู่แท้อันนี้เขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะครับคู่สร้างเวรสร้างกรรมดังนั้นต้องพิจารณาด้วยปัญญาตัวอย่าใช้ความหลงในเรื่องของความรักและครอบครัวส่วนในเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุปีนี้นะครับราหูยังเล็งดวงชะตาเนี่ยต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบภายในเกี่ยวข้องระบบสืบพันธุ์มดลูกผู้หญิงเนี่ยต้องระวังดูแลให้ดีนะครับตรวจร่างกายหาคุณหมอจะได้หมอดีสองปีที่ผ่านมาหมอรักษาไม่ตรงโรครักษาไม่หายสักทีแต่ปีนี้รักษาหายและที่สำคัญนะครับอุบัติเหตุในปีนี้ต้องระวังเดือนมิถุนาถึงกันยาเนี่ยเสาร์ร่วมอังคารในภพปุตตะนะครับระวังอุบัติเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นจากยวดยานพาหนะหรือของมีคมต่างๆเอาละครับนี่คือดวงชะตาของสำหรับชาวราศีพฤษภโดยภาพรวมตลอดทั้งปีและที่สำคัญนะครับมงคลสถานและมงคลวัตถุที่ควรบูชาสักการะประจำปีนี้ครับปีนี้ชาวราศีพฤษภควรที่จะต้องเลย หาโอกาสกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ครับหนึ่งชาวราศีพฤษภเนี่ยหาโอกาสกราบสักการะพระปางนาคปรกพระปางนาคปรกเนี่ยผมแนะนำให้ไปไหว้ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนไปกราบพระปางนาคปรกที่นั่นแล้วก็ไปกราบสักการะองค์ฤาษี ฤาษีที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่า ทำไมต้องฤาษีเพราะพฤหัสบดีที่กำลังโคจรทับเรือนชะตาเนี่ยคือฤาษีองค์ฤาษีอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ลพบุรีและปีนี้ผมเปิดโอกาสให้ร่วมสร้างฤาษีคือให้ไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี เพื่อหล่อฤาษีพระพจมุนีร่วมสร้างองค์พระพจมุนีฤาษีนะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วัดป่าธรรมโสพลมีเทพราหูทรงครุฑหนึ่งในสี่องค์ ที่เป็นเทพผู้ขจัดปัดเป่าภัยพิบัติและเป็นเทพผู้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีที่ได้สร้างไว้หนึ่งองค์หนักประมาณ สองพัน กิโลนะครับสูงประมาณสองเมตรประดิษฐานณวัดป่าธรรมโสพลปีนี้นะครับหาโอกาสมากราบไหว้สักการะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์รวยเพราะนั้นควรจะมาไหว้พระเศรษฐีและรวยเหนือใครก็มาไหว้พระทางภาคเหนือเพราะฉะนั้นหาโอกาสมากราบไหว้สักการะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏที่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จะได้ร่ำรวยรับปีใหม่ก่อนใครและที่สำคัญชาวราศีพฤษภผมแนะนำอีกประการหนึ่งเมื่อมาเชียงใหม่แล้วนี่นะครับ ชาวราศีพฤษภเจอเคราะห์ พฤษภพิจิกกันมีนเนี่ยมีเคราะห์ควรไปที่วัดลอยเคราะห์ ผมตั้งใจแล้วว่าจะหล่อพระพุทธรอยเคราะห์หนึ่งองค์ และหล่อองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์หมอหลวงรักษาพุทธองค์อีกหนึ่งองค์ประดิษฐานณวัดลอยเคราะห์ให้คนกราบไหว้จากนี้ตลอดกาลตลอดไปและเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยโดยให้ท่านไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานเพื่อให้หมดเคราะห์ทุกโศกโพยภัยและเพื่ออธิษฐานให้คนกราบไหว้พระนี้จะได้เป็นกำลังบุญของตัวท่านตลอดกาลตลอดไปชาวราศีพฤษภเนี่ย มีเทวดารักษาตัวคือเทวดาพระศุกร์หรือคนเกิดวันศุกร์ มีเทวดาพระศุกร์คนเกิดราศีพฤษภก็มีเทวดาพระศุกร์คือดาวประกายพฤกษ์บนท้องฟ้าหรือดาวประจำเมือง ทำบุญครั้งใดก็อุทิศบุญให้เทพพระศุกร์ปีนี้ควรมีเหรียญเทพพระศุกร์ทรงโคปีนี้ควรจะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณหรือหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่เรียกว่าองค์ชัยสิงเอียะไปบูชาได้ที่วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีอีกประการหนึ่ง ใครที่อยากจะสร้างองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ปีนี้ผมนำคนสร้างจตุโลกบาลทั้งสี่ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีควรจะมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดก็ไปบูชาได้ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นมงคลรักษาควรจะมีบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ต่อไปนะครับควรจะมีเหรียญเทพราหูทรงครุฑ สมโพธิที่ได้สร้างเทพราหูสี่ภาคประธานโชคลาภบารมีอำนาจเดชเงินตราเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีท่านถูกราหูเล็งดวงชะตาจึงควรจะมีเหรียญเทพราหูบรมโพธิสัตว์สมโพธิราหูสี่ภาคไว้ติดตัวประจำตนเป็นมงคลรักษานี่เป็นเรื่องราวที่เป็นมงคลทั้งเรื่องของดวงชะตาเรื่องของมงคลวัตถุมงคลสถานทั้งที่ผมได้มีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวข้องสัมพันธ์แล้วเกิดอัศจรรย์จริงจึงแนะนำท่านอย่างนี้ขอให้ แฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกที่ได้ชมรายการนี้ผ่าน YouTube และผ่านใน Facebook ที่ผมได้ มีโอกาสให้ท่านได้ชมนั้นจงได้น้อมนำเอาข้อมูลนี้ไปเป็นประโยชน์เป็นมงคลและได้ร่วมกราบสักการะบูชาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลและมีมงคลวัตถุตามที่ผมแนะนำผมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ใครที่เคยได้ร่วมชาติร่วมวาสนา และได้รับชมรายการนี้ ข้อมูลนี้ บุญกุศลที่ผมได้ศรัทธา ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้สร้างบุญกุศลผ่านการสร้างองค์พระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์หลายชาติหลายภพกตัญญูต่อบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอดจนบุญนั้นเคยสำเร็จแล้วให้รวยให้สำเร็จให้มีทรัพย์สมบัติบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภเป็นกำลังบุญรักษาคุ้มครอง และเป็นบุญตอบสนองให้สำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาตามดวงชะตาเป็นบุญเก่าที่ได้สร้างและบุญบุญเก่าที่ได้สร้างสะสมและบุญใหม่ที่ได้ สร้างต่อเป็นมงคลเจริญเปลี่ยนแปลงดวงชะตาพ้นจากเคราะห์ร้ายกลายเป็นดีเกิดอัศจรรย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ